ตอนนี้เราจะมาโด airdrop ชาวบ้านกันครับ ลงใกล้ๆบ้านพอดีเลย เอาว่ะแม่งกี่คนวะเนี่ย
โอ้ยพี่แล้วผมจะตามพี่ไปยังไงเนี่ย
มาดิวิ่งอ้อมมาวิ่งอ้อมมาเลาะน้ำมาเลาะน้ำไม่ต้องขึ้นเขาเลาะน้ำมา
เลือดผมก็ไม่มีด้วย ไวเวน
ไอ้ตรงบ้านที่เรามาระเบิดมันอะ ลงกลางน้ำเลยว่ะ ลงกลางน้ำเลยว่ะ ดูดิมันจะลาก
พี่พี่พี่ซุ่มก่อนพี่ซุ่มก่อนพี่พี่พี่อย่าเพิ่งไปเก็บ
เออพี่ซุ่มอยู่พี่ซุ่มอยู่ พี่ซุ่มอยู่ตรงเบอร์รี่นี่ <laughs> airdrop อันเก่าของเราเรียก ควันยังไม่หายเลยอันใหม่แม่งลงอย่างเงี้ย อุ้ยลงตรงบ้านมันเลยอ่ะ มาเร็วมาเร็วตามพี่มาเร็ว
เอาไปพี่แป๊บนึงพี่ผมหายาก่อนยาผมหมด
อ้าวกลับเข้าบ้านเหรอ
ใช่ พี่ซุ่มยิงไปก่อนพี่พี่อย่าพี่อย่าเพิ่งไปบู๊พี่
มันลงในนี้ว่ะมันลงในป่าว่ะ
อ้าว
ในป่า
แล้วเอาไง
เอาไงล่ะพี่มาแล้วเนี่ย ถึงแล้วดอกแล้วเนี่ยเนี่ยมีคนเห็นนะเห็นคนวิ่งละ
พี่ขึ้นไปบนเขาเลยพี่อยู่ตรงไหนเนี่ย
เห็นคนวิ่งอยู่ไอ้เหี้ยเด็กเด็กไก่เพิ่งเกิดนี่หว่า
เด็ก
Hello dude ไก่เพิ่งเกิดอะไม่อยากฆ่ามัน
พี่อยู่ตรงไหนเนี่ยลงน้ำอยู่ตรงไหน
airdrop แล้วเนี่ยก็ตรงบ้านที่ระเบิดวิ่งมาเลยเลาะน้ำมาเรื่อยก็เจอแล้ว
โอเคพี่งั้นงั้นผมไม่ขึ้นเขา
ไม่ต้องขึ้นเขาโหยบ้านที่เราระเบิดมาเลยแหละ ไอ้คนเรียกมันอยู่ไหนวะ
พี่ถึงจุดยังไง
พี่ถึงจุดแล้ว
มันไม่มีคนนะ
ไม่มีคนมาเรียกเลยไม่มีคนมาเลยซอมบี้ยังอยู่เต็มเลยใครกดเรียกวะน่ะ
อ่า
ส้มอยู่เนี่ยพี่ส้มอยู่เนี่ยเอ้ยนี่ไงมันปาระเบิดแล้วมันปาระเบิดมาแล้ว
นั่นไงนั่นไง
โอ้มันยิงธนูระเบิดมา
กำลังวิ่งโคตรไกล
นี่ไงจากข้างบนตรงนี้
ไปบ้านข้างบนนะพี่
ใช่มันอยู่บนเขาอ่ะมันเฟี้ยงอะไรลงมาไม่รู้เมื่อกี้เห็นอยู่แบบ
นั่นไงผมว่าไอ้พวกนั้นแหละ
ๆมันวิ่งอยู่มันวิ่งอยู่มันวิ่งอยู่
ผมกำลังเลาะไปพี่ คอนเวิร์ตก็ไม่มีแม่งวิ่งโคตรช้าเลย
โอ้มันลากผีอยู่มันลากผีอยู่
โว้แม่งระเบิดก็ไม่มีโคตรกากเลยพวกเนี้ย
เฮ้ยมันลากลงน้ำ
ตลกอ่ะ
เฮ้ยมีสามตัววะอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
ยิงมันพี่ลากลงน้ำอ่ะ
เรามาแย่งมันได้เลยอ่ะ
เอายังไงเอายังไง
เห็นควันยังเห็น airdrop ยัง
ยังพี่แป๊บนึงกำลังเอ้ยเห็นแล้วพี่
มาเลยมาเลยมาเลย
พี่อยู่ตรงไหนเนี่ย
ตรง airdrop เลยเนี่ยมาดิแต่พี่ยังไม่ได้เก็บพี่รอมันอยู่รอคนมาเก็บ
โอ้ โอ้ยพี่วิ่งไปฝั่งนู้นเลยเหรอ
เนี่ยเนี่ยคนวิ่งอยู่เนี่ย ผมมันลากผีอยู่
พี่เห็นผมปะเนี่ย
ไม่เห็นไม่เห็นมันลากผีอยู่
พี่ไม่เห็นบ้างผมเลยนะ
เฮ้ยเนี่ยพี่เห็นแล้วพี่เห็นคนแล้วพี่เห็นคนแล้ว พี่เห็นคนแล้วอยู่บนเนินอยู่บนเนินมันเฝ้าอยู่คนนึงมันอยู่บนเนิน ตายหนึ่งตายหนึ่งตายไปแล้วไอ้คนเฝ้าอยู่ข้างบนตายแล้ว
เอาว่ะ
มายังเร็วมายัง
นี่ไงพี่ผมอยู่ตรงน้ำเนี่ย
เออเนี่ยเนี่ยตรงนี้แหละ
แม่งกดอีกแล้วเหรอวะ ไหนพี่คนเนี่ย
ไอ้บนเนินตายไปแล้ว มาปาระเบิดไฟหน่อยดิ เวลาคนอยู่ตรงเราแหละเอานั่นแหละ
มีอีกไหมเนี่ยพี่ อ้าวชิบหายแล้วคนอยู่กับผมมันจะไม่ยิงผมอ่ะ
เฮ้ยปาระเบิดหน่อยดิปาระเบิดไฟดิล่อมันหน่อยดิพวกเนี้ยพี่ไม่มีมีดว่ะ เอาไงดี
ข้าวเลยใช่
ข้ามมันดีว่ะ เฮ้ยไม่โดน
อ้าวปลาไม่โดนอีก
ล่ามันกลับมาล่ามันกลับมา
ลากให้มันโดนไฟเลย
อ้าวเราวิ่งไปโดนไฟทำไมน่ะ
เอื้อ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  พี่ลากผีไปเลยผมเก็บเอง
นี่ นี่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 พี่ข้ามมันอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่ง ลากได้ไงไม่มีมีดอ่ะ
ก็ลากไปหนีไงพี่ผมเก็บของเอง
โอ้มีสองถุงเลยนี่หว่ามันตายนี่หว่ามันสู้กันตรงอยู่นี้นี่หว่า
เอานี่ไงคนมันกำลังเก็บของ
ไหน เก็บไปยังมันเก็บไปยัง อ้าวหลุดปะเนี่ยอ้าวหลุดเหรอกำ เน็ตหลุดเหรอ อ้าว เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
พี่เก็บไปเลยผมลากผีแล้วเนี่ย
มันแหลกมันแหลกเดี๋ยวเดี๋ยว มันกระตุก โอเคโอเคพี่เก็บเองไหนคนไหนคนน่ะ
มันตายแล้ว มันอยู่ตรง airdrop อะไร พี่เราจะไปตีพี่แล้ว
no โอเคโอ้โหมีแต่เหล็ก
สัตว์
ไอ้เฮ้ยมีแต่เหล็ก กากาก
หนีหนีพี่ไปหนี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 
เอาปะ เฮ้ยพี่ได้รองเท้ามาเปล่า
บ้านเลยเหรอ
Converse ค่าจากศพไปเก็บศพมาเมื่อกี้
เอาดิพี่
เฮ้ยหลบก่อนหลบก่อนมันมาแล้วมันมากัดหลังเราแล้วเอื้อ ถอยมาดิไปเถอะ
อ่าโอเค ไปดูบ้านไอ้สงบสุขไหมพี่
นี่นี่พี่ทิ้ง Converse ให้เปล่า
มาดิมาดิเนี่ยทิ้งมาเลย
อันนี้อ่ะ อืมใหม่กิฟ สีแดงด้วย ได้กับศพมา
พี่ไปดูไอ้บ้านสงบสุขกัน
โอเคครับเราจบเฮ้ย airdrop ลงแล้วนู่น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 ซ้ายมือซ้ายมืออีกลูกนึง นี่ไงเนี่ยเห็นเปล่า
เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วอุ้ยควันควันสีขาว
สีเขียว
ควันสีขาวใช่ป่ะ
สีเขียว
โอ้โหเซ็งเลย
โอ้ยแม่งลงใกล้ๆกันเลยอ่ะยังเก็บลูกแรกเพิ่งจะเก็บเสร็จแม่งมาอีกแล้ว เฮ้ยอันนี้เจอคนแน่เลยว่ะ
อันนี้ใครเรียกว่าดูดู
เฮ้ยเดี๋ยวอย่าวิ่งไปอย่าวิ่งไปอย่าวิ่งไป
โหระเบิดไม่ได้เอามาเนี่ย
อย่าวิ่งไปอย่าวิ่งไปให้มันลากให้มันลากไปให้มันลากไปเลยเราแอบตรงต้นเบอร์รี่นี่แหละ เออแอบอย่างเงี้ยแอบอย่างเงี้ย อ้าวเด็ดต้นเบอร์รี่ทำไมกำลังจะแอบเลย
กดผิดไง
แอบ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 อ้าวเซเวอร์อีกสิบห้าทีปิด
ไม่เห็นมีใครไปลากเลย
เดี๋ยวก็มา
นั่นไงไปอย่างว่า
ใครมันเรียกเล่นปะวะเฮ้ยผีไม่มีผีไปแล้วนะ
มันวิ่งไล่ไปแล้วเนี่ย นี่ไงพี่วิ่งไล่ไปแล้ว
ผีไปหมดแล้ว
นี่ไงพี่พี่มันพี่มันมีปืนด้วยพี่มันมีปืนด้วย
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วให้มันเก็บก่อนให้มันเก็บก่อน ปล่อยมันปล่อยมันลากปล่อยมันลาก มันเก็บไม่ได้หรอกมาคนเดียว
ไอ้ควายเอ้ย
ไอ้ควายมันไปเก็บเหรอมันไปเก็บตายนะตายนะจะตายนะจะจะวิ่งหนีจะตายนะ
พี่วิ่งวิ่งวิ่งไปฆ่ามัน
เออวิ่งไปฆ่ามันแล้วฆ่าผีเดี๋ยวร้อยมันวนมาอีกรอบก่อน เฮ้ยมันยิงธนูมันมีธนูระเบิดมันมีธนู ธนูระเบิดหรือเปล่า
อ้าวชิบหายแล้วไง
เนี่ยมันมาแล้วมันมาแล้ว
นั่นไงพี่มันกำลังวิ่งอยู่ตรงนั้นน่ะเห็นปะ
สองคนป่ะวะน่ะ
มันจะยิงผมวะนะพี่
เฮ้ยมันยิงมันยิงมันยิง
คนหนึ่งไงพี่เนี่ยคนหนึ่งอ่ะมีคนเดียวพี่มีคนเดียวมีคนเดียวกำลังจะเก็บของ
ล่อมาเลยล่อมาเลย ไอ้ปล่อยมันปล่อยมันมันไม่เห็นเรามันไม่เห็นเรา
มันจะอยู่ควันเขียวพี่
เอามันเอามันเอามันล่อมันเลย ไอชุดเกาะอ่ะไอชุดเกาะม่วงอ่ะ เฮ้ยไปชาร์จมันดีกว่าไปฆ่ามันดีกว่าได้ของเยอะกว่าพี่ว่า
ใช่ใช่ ยิงโดนไหมพี่ยิงโดนไหม
ไม่โดนไม่โดนพี่ว่าฆ่ามันได้ของเยอะกว่าอีก
เราไม่ต้องเอา airdrop นะพี่
เออ airdrop ยังไม่เก็บไปล่อมันกันดีกว่า
airdrop แม่งกากาก มันต้องวิ่งไปทางนั้นแหละ
นี่วิ่งน้ำใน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 น้ำ เฮ้ยไม่โดนได้ไงว่าใส่ยิงดักไอ้ห่า
อ๋อยี่สี่กู
เฮ้ยพวกมาแล้วยัดเข้พวกมาหลายคนเลย โอ้ยโดนโดน หลายคนหลายคน เก็บ airdrop เลย
ไหนพี่หลายคนอ่ะอยู่ไหนอ๋อนั่นน่ะล่ะ
บนบกบนบกบนบกเฮ้ยซอมบี้ตบแล้วหลบเร็ว
นี่ไงยิงโดนไปดิมึง
ไปไปล่อมัน
พี่ลูกปืนอะไรผมหมดแล้วพี่เอา
ยิงแม่งเลยเฮียลีลา ตบอยู่นั่นน่ะ เดี๋ยวมันมาอีกแน่เลยมันมาอีกแน่เลย มันมีสามตัวเห็นมันวิ่งลงมาอยู่
สามคนป่ะน่ะ
เออโหจะฆ่าตัวน้ำหน่อย
โหแม่งฆ่าไม่ได้เลยเซ็งมันวิ่งหนีหมดแล้วพี่
โอ้ยได้ระเบิด landmine landmine ได้ landmine ป้าป้ากลับบ้านเลย external ด้วย
เย้ เย้
ป้าป้า
ไปพี่ไป
ได้ landmine วะ <laughs> โอเคครับวันนี้เราจบภารกิจนะครับ
นู่นพี่วิ่งขึ้นเขาแล้ว
แย่งชิง airdrop นะครับสองอันเนี่ยของใครก็ไม่รู้นะเราไม่ได้กดเลย
นู่นน่ะแม่งกำลังซุ่มดูอยู่เลยนะ
ยังอยู่เหรอยังอยู่เหรอเอาปะล่ะ
นู่นน่ะบนเขาพี่เห็นว่าน่ะไอตัวที่กำลังกำลังซุ่มอยู่บนดอยนั่นน่ะ
เห็นไรแล้ว
ผีหรือเปล่าวะน่ะ
คนคน เออว่ะผีปะวะ
ผีพี่ผี
ผีกำยิงไปสองนัด โอเคครับจบ จบแล้วนะครับเดี๋ยวมาต่อกันใหม่